มาเร็วมาเร็วมาเร็วยำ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  ไม่ดับไม่นอนนะเด็กคนนี้เนี่ย ไม่ยอมดับไม่ยอมนอนนะ ไม่ยอมนอนใช่ไหม ไม่ยอมนอนต้องโดนจุ๊บเลยยำ ยำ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 ต้องโดนลงโทษเลยนี่เน่ ยำยำ ยำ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  ยำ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  ยำ ยำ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  นอนไปเลย นอนดับไปเลย นอนไปเลย อย่ามาลืมตาเลย ดับตาเดี๋ยวนี้ ดับตาเลย ดับตาไปเลย ดับตาไปเลย นอนได้เด้ นอนไปเลย นอนไปเลย หลับตาเดี๋ยวนี้ หลับตาเลย เบื่อเด็กน้อยคนนี้จริงๆไม่ยอมหลับยอมนอนเลยเนี่ย โอ้ย